เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้นห้าค่ำขึ้นแปดค่ำเดือนห้า ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนา ขอบคุณญาติโยมทั้งหลายที่ ร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันจัดงานวันบูรพาจารย์ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า สามสิบ ที่ผ่านมาบางคนก็ใช้กำลังแรงกายแรงใจบางคนก็บริจาคทรัพย์ ในการที่จะ บูชาผ้าไตร ถวายพระเจ้าพระสงฆ์บางคน บางท่านก็ น้อมถวายปัจจัย มีหนึ่งหมื่นก็มีหนึ่งหมื่น ห้าพัน สามพัน หนึ่งพันนะ ก็งานสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีก็ยังมีงานใหญ่ที่เรามองเห็นนั่นแหละ คือ การสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ พระวินัยวงศาจารย์หลวงปู่เฟื่องของเรา ก็เราก็จัดทุกปีนะแต่แต่ว่าปีนี้ไว้จัดเล็กๆก็มันไม่เล็กหรอกนะบ้านเราจัดงานใหญ่ก็นะใหญ่โต นะพอสมควรที่เราจะสามารถประกอบการทำได้นะเพราะนั้น ก็ลงทานตั้งเจ็ดสิบกว่าโลนะเจ็ดสิบกว่าโลที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะก็ งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเรียบร้อยดีงามแล้วก็จัดอย่างนี้ทุกปีนะทุกปีก็ ที่จริงหลวงปู่ท่านมรณภาพ วันที่สิบสี่เมษายนแต่ว่าถ้าเราไปจัด วันที่วันตกมันก็ไม่จะไม่มีใครมาเพราะว่าช่วงสงกรานต์ฉลองตรุษสงกรานต์กันช่วงนั้น ก็จัดเป็นวันคล้ายวันเกิดท่านเป็นวันบูรพาจารย์ก็ทุกปี ที่จัดจัดที่เราจะสามารถประกอบกระทำได้ บุญเล็กๆน้อยๆที่เราประกอบกระทำ ก็จะเป็นบุญใหญ่นะที่เรา ดีๆที่เราจะสร้างขึ้นมา บริจาคคนละเล็กคนละน้อย บอกไว้ก่อน อันที่ต้นใหญ่ๆแพงๆนะ ครบแล้ว นะ ต้นละสองหมื่นได้ฐานรากด้วยนะสองหมื่นสามพร้อมฐานรากสี่หมื่นสามมีแปดต้นนะ จองไปหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอยู่อีกสี่ต้นนะเสาคอสองขึ้นไปอีกสี่ต้น นะต้นละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทก็หมดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่ นะต้นละ เก้า เก้าพันบาทนะ ต้นละเก้าพันบาทจำนวนห้าสิบแปดต้นตอนนี้ก็มีผู้บริจาคไปแล้วสิบสองต้น เพราะฉะนั้นก็ยังมีกำลังมีทุนทรัพย์หรือบริจาคเป็นอื่นๆมี นะพื้นเทพื้นหรือนะ อะไรก็ดูรายการนะมีเก็บนะมี สองพันห้าร้อย สามพัน หรือห้าร้อย เจ็ดร้อยก็เราสามารถนะบริจาคทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้เพื่อก่อนมาสร้างนะ เจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ นะเราสร้างไว้ให้ลูกหลานเราดูเป็นทัศนานุตริยะให้เห็นนะเกิดความอิ่มใจ สุขใจปลื้มใจเป็นบุญกุศลเกิดขึ้นในจิตในใจของเราเหมือนนวิหารหลังนี้เหมือนอุโบสถหลังนี้ที่หลวงปู่ท่านได้พาเราได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างไว้เป็นอนุสรณ์ของหลวงปู่ นะที่เราได้มาใช้ในการบำเพ็ญบุญกุศลให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาหลวงปู่ท่านก็ไม่เอาไปแม้แต่ พ่อแม่พี่น้องที่ ลมหายใจจากไปท่านบริจาคไว้ท่านก็ไม่ไว้ด้วยท่านก็นะเอาเป็นอนุสรณ์ที่ท่านได้บริจาคนะ ทำบุญกุศลนำส่งไปในภพในชาติต่อไปเราก็ได้นำมาได้มาใช้สถานที่แห่งนี้ในการ บำเพ็ญบุญทานศีลภาวนา ในการที่จะขัดเกลาจิตใจของเราให้เป็นผู้นะปราศจากความโลภความโกรธความหลงในจิตในใจของเรานั่นแหละในที่เราบริจาคทรัพย์ออกไปกำจัดความตระหนี่ความโลภในจิตในใจของเราเราสมาทานศีลเอาศีลไปรักษา เราก็กำจัดความพยาบาท ความโกรธที่มีอยู่ในจิตในใจของเราและสุดท้ายเราเจริญสมาธิภาวนาให้เกิดสติให้เกิดปัญญาก็กำจัดความมืดความบอดในจิตในใจของเราที่เราได้ ให้ทานอย่าให้ตนเองเดือดร้อนก็ช่วงนี้เศรษฐกิจก็อย่างว่าที่เราได้รู้ได้ทราบกันนั่นแหละอย่าให้ตนเองเดือดร้อนอย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนที่เราบริจาคทรัพย์สินเงินทองออกไปจะได้เป็นบุญกุศลและเป็นบุญที่เต็มร้อยและเกินร้อยเกิดขึ้นในจิตในใจของเราให้บุญนั้น นะบริบูรณ์ครบถ้วนนะเมื่อเราบริจาคคิดจะบริจาคมันก็เป็นบุญแล้วเรายินดีที่เราที่เราบริจาคไปมันก็ ที่เรากระทำไปก็จิตใจก็ผ่องใสเมื่อเราทำไปแล้วก็จิตใจแช่มชื่นเบิกบานในบุญกุศลที่เราประกอบคือรักษากาลเวลาก่อนจะทำและเวลาทำและที่เราทำไปแล้วก็เป็น เช่นเดียวกันคือมีความ แช่มชื่นเบิกบานใจเป็นบุญกุศลเกิดขึ้นในใจบุญกุศลที่เราได้ประกอบไปกระทำมันจะสั่งสมเพิ่มเติมในจิตในใจของเรามันก็จะเต็มได้สักวันหนึ่งเหมือนเรานะเปิดปากภาชนะน้ำ ไว้ที่กลางแจ้งน้ำที่เราตักใส่เข้าไปหรือมันตกจากฟ้าจิตละหยดจิตละหยาดมันก็เต็มได้สักวันหนึ่งเช่นเดียวกัน นะเงินทองที่เราหามาได้เราจับจ่ายใช้สอยไป มันก็หมดไปแต่ว่าเราเก็บเล็กผสมน้อย ทีละเล็กทีละน้อยมันก็มากมันก็เพิ่มเติมเราอยากได้วัตถุเข้าของอะไรเราก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยนั้นได้เช่นเดียวกันบุญกุศลที่เราได้ประกอบได้กระทำถ้า เหมือนเรากลับที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์ในพุทธศาสนานี่แหละก็เพราะบุญกุศลที่เราได้ประกอบกระทำเมื่อชาติที่แล้วมันส่งผลให้เรานะเกิดใน โลกมนุษย์นี้ได้เกิดเป็นมนุษย์และพบพุทธศาสนาได้มาบำเพ็ญบุญกุศลนะต่อจากชาติที่แล้วชาตินี้ แสดงว่าชาติที่แล้วเราได้ยินดีในการให้ทานการรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาชาตินี้เราก็เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยเรามาประกอบการรักกุศลให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญสมาธิก็ดีต่อจากชาติที่แล้วให้มันมากมันพอมันเต็มนะทานอาตมาไม่ห่วงศีลก็รู้รู้กันแล้วแต่ห่วงเรื่องการเจริญสมาธิภาวนาถ้าจิตใจเป็นสมาธิภาวนาแล้วศีลมันก็บริสุทธิ์มันจะพอดีทานก็เช่นเดียวกันมันจะพอดีพอควรจะรู้ว่าอันนั้น นั้นอันนั้นอันนี้ที่เราบริจาคไปมันพอสมควรนะจะรู้จิตนะจะเข้าใจในการให้ทานในการรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเพราะฉะนั้นก็ขอมุ่งเน้นในการเจริญสมาธิภาวนาไม่ใช่ว่ามาประกอบการทำแต่ว่าในวัดในวาที่บ้านที่ทำงานเราก็สามารถประกอบการทำได้นึกพุทโธบ่อยๆนะคือ กลับมาดูลมหายใจของเราทวนกระแสเข้ามาปกติเราหายใจทิ้งเราไม่ได้นึกเราไม่ได้คิดพุทโธที่หรือดูลมหายใจที่มันเข้ามันออกให้เราทวนกระแสเข้ามาดูลมหายใจกลับมาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันหลงมันลืมไปก็ไม่ได้เราก็ตั้งใจใหม่เพราะฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ต่อไปตั้งใจรับพร